ป๋าธรรมรัตน์นะครับ แล้วก็ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวนักรบด่านเถื่อน สมาคมนักรบด่านเถื่อน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ เห็นในอุดมการณ์ของ นักรบด่านเถื่อนที่ ได้ต่อสู้กับความไม่ถูกต้องในสังคม แล้วก็วันนี้ถือเป็นวาระอันดีที่ผมเอง ได้มาร่วมนะครับ กิจกรรมกับทางสมาคมนักรบด่านเถื่อน และก็ พี่น้องชาวนักรบด่านเถื่อนทุกๆท่าน รู้สึกมีความปลาบปลื้มและยินดีที่ได้มาร่วมงาน อย่างที่บอกครับว่า ถ้า มีการจัดกิจกรรมหรืองานนักรบด่านเถื่อนในทุกๆปีเนี่ยครับ ทางเราพรรคใหม่ ถ้าเราไม่ได้ติดขัดอะไรจำเป็นถึงไม่อาจจะมาไม่ได้เนี่ยเราจะมาทุกครั้ง ปีนี้ก็เช่นกัน ซึ่งช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการประชุมสาขา ตามสาขาต่างๆ ซึ่งตั้งแต่เดือนนี้จนถึงก่อนเมษาก็จะ มีแทบทุกสัปดาห์แล้วก็จะมีงานอื่นๆอีก วันนี้ก็เมื่อวานก็เพิ่งไปไหนมานะสกลนคร ก็แล้วก็มาที่นี่ต่อ อันนี้ก็เลยต้องขอโทษด้วยที่มาช้าแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมแต่ยังไงก็อย่างที่เรียนฮะก็คือเราจะพยายามมาทุกครั้งถ้าไม่ติดขัดอะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จะมาทุกครั้ง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคใหม่สมาคมนักรบด่านเถื่อนป๋าเกรียงไกรป๋าธรรมรัตน์ เราคือพี่น้องกันเราคือพันธมิตรกันที่เราจะเดินร่วมกันต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง และก็ ความไม่เป็นธรรมในสังคม อันนี้คืออุดมการณ์ของเราที่เราร่วมเดินกันมา และเราจะเดินตลอดไป
ตอนนี้เรากำลังรอป้าย ก็ผมจะเข้าสู่ การประชุมเลยนะครับ เดี๋ยวป้ายมาแล้วค่อยติดข้างหลังนะครับ ขอเข้าสู่วาระการประชุมสมัยสามัญสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมครั้งที่1/2567
สวัสดีครับ อ๋อได้ครับไม่เป็นไรเรา